ทางขึ้นพระมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี ด้านหน้าเป็นบันไดพญานาคห้าเศียร ศิลปะรัตนโกสินทร์ หล่อด้วยสำริดสีทองอร่าม พาดลำตัวเลื้อยไปตามราวบันไดสู่พระมณฑป บันไดขึ้นมีสามสาย หมายถึงบันไดเงิน บันไดทอง และบันไดแก้ว แม้บันไดไม่สูงมากนัก แต่ก็เป็นเส้นนำสายตาส่งให้พระมณฑปด้านบนเนินเขาดูโดดเด่นงดงาม ด้านหลังพระมณฑปเป็นบันไดพญานาคสำริดเจ็ดเศียร ประดับลวดลายชฎาเสิร์ชยอดแหลม ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปกรรมชั้นครูที่งามวิจิตร มีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา บันไดขึ้นมีเพียงหนึ่งสายเท่านั้น ส่วนที่เชิงบันไดมีศาลาเปลื้องพระภูษา เป็นศาลาโถงแบบไทยโบราณ หลังคามีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ สำหรับทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ ก่อนขึ้นนมัสการรอยพระพุทธบาท กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย